โอเคนะครับผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาสอน เอ่อ เปิดให้ภาพสวยนะครับ พูดง่ายๆก็คือ shader นะครับ สำหรับคนที่เอ่อการ์ดจอไม่ถึงนะครับ ปกติแล้วเนี่ยมันจะเปิดได้ใน จะเป็น RTX มันจะเปิดไอ้นี่นะ Ray Tracing นะครับผม ก็คือเจ้าตัวนี้นะถึงจะทำให้ภาพมันสวยได้ ก็คือตัวนี้นะครับ จะเปิดแล้วจะทำให้เรามีแสงเงานะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาสอนติดตั้งนะครับผมสำหรับคนที่แบบ เออการ์ดจอมันไม่แรง มันไม่ได้ถึง RTX อะครับ ภาพมันก็ธรรมดา มันดูธรรมดาเกินไปนะครับผมสำหรับตัว Bedrock นะครับ ภาพมันมันก็สวยแหละ แต่มันแบบยังไม่ได้แสงเงาไง เออเดี๋ยวเรามาทำการเปิดแสงเงากันเลยดีกว่า หุยสวยเกิน ทุกคนดูนี่สิครับ นี่คือทำได้ดีมากเลยนะครับสำหรับคนที่การ์ดจอนะครับ ไม่แรงแต่ว่าอยากเปิด RTX นะครับ Ray Tracing นะครับก็คือสวยมากสวยมากเอาจริง อันนี้คือเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยดีกว่านะครับผมว่าวิธีการลงเนี่ยมันมันลงกันยังไงนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ได้อยู่กันที่หน้าจอเดสก์ท็อปของผมแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการไปดาวน์โหลดตัวนี้มานะครับผมก็คือ สอง ตัวนี้นะ จะเป็นตัวที่มันอยู่หน้าเดสก์ท็อปผมนะครับ ก็คือ สอง ตัวนี้นะครับผมให้ไปทำการดาวน์โหลดมา ตัวนี้จะเป็นไฟล์ RTX ไว้สำหรับเปิด shader นะครับผมเป็นคล้ายๆ Resource Pack นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์สำหรับคนที่ไม่มีแบบว่า RTX นะครับผมสำหรับคนที่ไม่มี RTX แต่ว่าอยากเปิด shader นะครับผมแบบหมายถึงว่ามันไม่รองรับนั่นแหละอ่ะไม่รองรับ shader ก็คือไม่มี Ray เอ่อ Ray Tracing นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับผมไปทำการดาวน์โหลดในไฟล์เอ่อที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ในใต้ล่างคลิปนะครับผมก็คือนี่นะสองลิงก์นี้นะครับ อันแรกเลยนะครับผมจะเป็นตัวนี้นะให้เราทำการไปที่ตรงนี้นะครับผมจะเป็นไฟล์ zip นะครับผมให้เราทำการกดดาวน์โหลดไปนะครับผมตัวนี้ พอดาวน์โหลดตัวนี้เสร็จก็ให้เราทำการดาวน์โหลดตัวนี้ต่อนะครับผมก็คือลิงก์นี้นะครับผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุด เราก็จะเจอคำว่าดาวน์โหลดนะครับผมให้ดาวน์โหลดตัวแรกสุดนะครับผมตัวนี้นะก็กดเข้าไปนะครับผมแล้วก็กดอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมสีฟ้าๆเลยนะครับผมให้กดดาวน์โหลดไป หลังจากที่ทุกคนดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้ทุกคนไปกดติดตั้งตัวนี้ก่อนนะครับผมติดตั้งตัว shade เอ่อเป็นตัว shader นะครับผมกดดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับผมมันก็จะเปิดตัวเกมของเราขึ้นมา นี่นะครับผมกดเปิดปุ๊บมันก็จะ import เข้ามานะครับผม แล้วก็มันจะแต่นี้คือผมลงไปแล้วไง มันก็จะอยู่ในตรงนี้นะครับผม นี่นะ ตัวนี้นะครับผมให้เราไปทำการติดตั้งตามปกติ ทั่วๆไปเลย พอหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้ทุกคน ไปทำการแตกไฟล์ตัวนี้นะครับ ไฟล์นี้นะครับผมแตกไฟล์ต่อเลยนะครับผมก็ให้ทำการกด WinRAR นะครับผมแล้วก็แตกไฟล์ตัวนี้ตามปกติได้เลย พอแตกไฟล์เสร็จนะครับผมก็ให้ทุกคน ทำการเปิดโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ออกมาเนี่ยกดเข้าไปนะ แล้วก็คลิกเข้าตัวนี้นะครับผมตัวที่สามนะครับผม โอเคนะครับผมก็ทำการกดคลิกเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะทำการรัน ตัวเป็นคล้ายๆ mod อะครับ mod ให้เราสามารถเล่น shader ได้ นะ โอเคนะครับผมก่อนที่ทุกคนจะไปดูกันต่อนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าตอนแรกนะครับผมมันจะมีหน้าต่างตัวนี้นะครับผมขึ้นมานะครับ จะอยู่ประมาณมุมซ้ายนี่แหละนะประมาณนี้แหละครับถ้าของใครนะครับผมมันไม่ขึ้นให้ทำการกด เอฟ หก นะครับผมจะเป็นการเปิดปิดนะครับตัวนี้ มันจะเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับเปิด shader ของเรานั่นเองนะครับผมอ่า ก็คือโคตรดีอ่ะผมบอกเลย สำหรับคนที่แบบ RTX เนี่ยแบบไม่รองรับอ่ะเออ คือสำหรับคนที่ไม่มี RTX ดีกว่าอ่ะพูดง่ายๆเลย ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมนะครับผมให้ทุกคนนะครับผมทำการกดตรง setting ก่อนเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูก่อนนะ ก็คือเนี่ยตอนแรกเราเข้ามาในหน้านี้นะครับผมตรงวิดีโอเนี่ยเราก็ยังไม่เปิดใช่ไหม Ray Tracing นะครับผมเรายังไม่เปิดนะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นปกติเลยคือยังใช้ไม่ได้นะครับผม พอทำการกดเปิดตัวนี้นะครับผมปึ๊บ ปึ๊บสองตัวนี้นะกดสองกดเปิดสองตัวนี้นะครับผมจะเป็นการเปิด อ่า RTX นะครับผม ก็ ลองกดเข้ามาดูที่คำว่าวิดีโออีกรอบหนึ่งนะครับผม ปึ๊บ อ่ะ อย่างเงี้ยคือจริงๆทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับผมคือเรากดเปิดสองตัวนี้แล้วใช่ไหมคือทุกคนไม่ต้องตกใจว่าทำไมมันถึงเปิดไม่ได้อยู่ดี ก็ให้ทุกคนนะครับผมทำการกดกลับแล้วก็กด setting ดูอีกรอบหนึ่ง ก็คือเราเปิดหน้านี้เนาะมันเลยบั๊ก แต่กดมาตรงที่คำว่าวิดีโอนะครับ เราก็จะเจอตัวนี้นะเนี่ยมันทำการเปิดแล้ว นี่นะครับผมจะเจอโหมดนี้ขึ้นมาใหม่ก็คือ graphic mode นะครับผมตอนแรกเนี่ยจะเลือกเป็นอันนี้นะครับผมให้เลือกเป็นอันที่อันที่สามนะครับผมตัวนี้ กดเข้าไป และให้ทุกคนนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างแล้วก็ไปเลือก Resource Pack ของเรานะครับผมที่เราทำการ ดาวน์โหลดมาไว้ติดตั้งไว้นะเป็นตัว RTX ตัวนี้นะ จริงๆเราใช้อันไหนก็ได้นะครับผมเป็น พูดไงเดียเป็น Resource Pack อันไหนก็ได้นะครับผมที่มันเป็น RTX อะใช้ได้หมดเลย ถ้าผมจะไม่ผิดอะนะ <laughs> ก็ให้ทุกคนนะครับผมทำการกดเพิ่มเข้าไปนะ ติดตั้งเข้าไปเลย แล้วกดกลับอีกรอบหนึ่ง โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ทำการ ปรับทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในในตัวเกมให้ดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไง กด play นะครับผม แล้วก็ทำการกดสร้างโลกไป อืม แล้วก็ก่อนที่เราจะสร้างโลกใหม่นะครับผม ให้ทุกคนทำการกด Resource Pack นะครับผม ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย จริงๆแล้วอยากให้ทุกคน add เข้าไปใน map เลยนะครับผม เพื่อเป็นการ เอ่อ ทำให้มันแบบ คือ confirm ว่ามันไม่ bug อะไรเงี้ย แต่จริงๆมันไม่ bug หรอก add ตรงนั้นอะแต่ผมแค่อยากให้ add ตรงนี้เพิ่มอีกเข้าไปนะครับผม ตัวนี้นะ เพิ่มเข้าไปแล้วกดสร้างตามปกติได้เลยนะครับผม แต่ว่าก่อนที่ผมจะเข้าเกมเนี่ย ผมจะปิดตัวนี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บสองตัวนี้ครับผม คือมันไม่หลุดนะ คือเรากดปิดสองตัวนี้คือมันไม่หลุดนะ กดเข้าไป create เดี๋ยวเราไปดูกันในตัวเกมเลยดีกว่านะครับผม ว่ามันเป็นยังไง ก็ตอนนี้นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ อุ๊ย อย่าแป๊บนึง ผม creeper ก่อน เกิน มาถึงก็เจอเลยอ่ะ อันนี้คือตัวเกม basic ของเรานะครับผม ผมฆ่ามันก่อน ผมฆ่ามันก่อน โอ้ย เนี่ยนะทุกคน ตัวนี้ก็เป็นเกมที่เรายังไม่ได้เปิดทำการเปิด ตัว shader ของเรานะครับผม ก็ เวลาเราเปิดเนี่ย เราก็แค่กด ถ้าใครกดซ้อนอยู่ก็กด เอฟ หก ซะนะ เปิดออกมานะครับผม ให้ตัวนี้มันขึ้นมา แล้วก็ให้ทุกคนทำการ กดเปิดได้เลยนะครับผม ตัวนี้นะ สองตัวนี้ ผมทำการ เดี๋ยวผมจะลองทำการเปิดให้ดูนะครับ ปึ๊บ สองตัวนี้นะ เฮ้ย ทุกคน คืออันนี้จริงๆแล้วอ่ะ มันเป็น mod นะครับผม เป็น mod สำหรับคนที่ อยากเปิด shader นะครับ แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าการ์ดจอไม่ได้แบบ เป็นพวก อาร์ ที เอ็กซ์ อะไรเงี้ย แต่อยากเล่นแบบภาพสวยๆอะไรเงี้ยนะครับผม คือสวยมาก สวยจริง นี่นะ อุ้ย ทิ้งก่อน อ่ะ เดี๋ยวผมลองดูดิว่าเราจะปรับได้ไหม ในตัวนี้ ผมกด เอฟ หก ปิดไปก่อน ตัวนั้น <laughs> ให้มันแบบซ่อนไปก่อน ก็ ก็คือมัน มันไม่ขึ้นนะครับผม แต่ถ้าเกิดจะใช้งานก็คือแค่กด เอฟ หก แล้วก็ลองเปิดใช้สองตัวนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่ามันจะใช้ได้กับ ทุก อ่า พวก Resource Pack ที่เป็นเกี่ยวกับ พวกกราฟิก Shader หรือเปล่า หลายๆแบบหลายๆอันนะ แต่ว่าผมคิดว่านะ อาจจะใช้ได้ เพราะว่าตัวที่ผมแบบติดตั้งมาเนี่ย ก็คือผมหาโหลดในทางเว็บ เว็บเอาเลยนะครับผม เว็บเบราว์เซอร์เลย ก็คือดีมากครับ <laughs> ผมบอกเลย ต่อไปนี้เกมก็น่าเล่นขึ้นนะครับผม <laughs> แบบสำหรับใครที่อยากเล่น Bedrock อย่างเงี้ย แบบเล่นกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับ ภาพสวยๆ เออ นี่ก็เดินไปแล้วก็พูด พูดไปเรื่อยอ่ะ เออ น้ำอ่ะดูน้ำ น้ำก็ ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ สำหรับคนที่แบบ อุ้ยแต่ลงน้ำแล้วสวยนะ อุ้ย อ่าสำหรับคนที่ไม่ซีนะครับผมไม่ซีเรื่อง เรื่องอันนี้ก็เรื่องน้ำนะก็เล่นได้ ได้ดีเลยนะผม อาจจะผมจะลองกดเปิดดูผมบนอะไรวะ กดปิดอันนี้ ก็ไม่มีอะไรแตกต่างนะ แต่ว่าผมแนะนำให้เปิดสองตัวนี้แหละดีสุดละเรากดปิดดิ โว้ย แตกต่างจัด เปิด อ๋อได้ละ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในการทำคลิปต่อไปนะครับผมแต่ผมจะหาคลิปต่างๆนะครับผมทำการมาสอนอีกนะครับผมสอน เอ่อที่มันแบบมีประโยชน์อ่ะเออหรือว่าจะสาระแบบไร้สาระดี <laughs> ก็ รอติดตามชมคลิปต่อไปของผมนะครับผม ผมฝากแชร์ด้วยด้วยแล้วกันอ่ะ พูดยาวแล้วไปละทุกคน บ๊ายบายครับ